นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ กาฬกัณณิชาดก ตลอดพระชนชีพแห่งพระพุทธศาสดานั้น สถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงจำพรรษาเพื่อเทศนาโปรดสาธุชนเป็นเวลานานปีที่สุดก็คือที่พระเชตวันมหาวิหาร ซึ่งกล่าวกันว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีต้องซื้อที่ดินมาปลูกสร้างด้วยการเอาแผ่นทองคำปูลาดเท่าอาณาเขตพระอารามนั่นทีเดียว ซึ่งด้วยเหตุนี้เองจึงมีข้อธรรมอันเกี่ยวข้องกับเศรษฐีผู้เป็นองค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาท่านนี้ที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกอยู่เสมอ และข้อธรรมคำสอนหลายข้อก็เกี่ยวข้องด้วยท่านผู้นี้อยู่ไม่น้อยเช่นกัน ดังเหตุแห่งการสาธกเทศนาคราหนึ่ง อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้กราบทูลเรื่องของสหายเก่าที่ท่านอุปการะไว้ท่ามกลางความริษยาของบริวารในบ้าน สหายเก่าท่านนี้ได้รับความเกลียดชังจากบริวารในบ้าน เพราะเป็นผู้ดีตกยากมาและชื่อเสียงยังไม่เป็นมงคล
สหายผู้นี้ได้ทุ่มเทช่วยเหลือจนข้าพระพุทธเจ้าพ้นภัยโจรมาได้ แม้เหล่าบริวารจะไม่ชอบ แต่หม่อมฉันก็ไม่สามารถละทิ้งสหายผู้นี้ได้พระเจ้าข้า
เมื่ออนาถบิณฑิกะเศรษฐีเล่าเรื่องราวถวายจนจบแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่า ดูก่อนคฤหบดี มิใช่แต่บัดนี้ที่มิตรเก่ารักษาทรัพย์ในเรือนไว้ให้ ในอดีตชาติก็เคยเกื้อกูลต่อกันมาแล้ว เมื่อท่านเศรษฐีกราบทูลอาราธนาจึงทรงตรัสเล่าเรื่องราวอันว่าด้วยมิตรแท้ในกาฬกัณณิชาดกขึ้นดังนี้ ในอดีตชาติหนึ่ง ยังมีกุลบุตรในตระกูลดีคบหากันเป็นสหายรัก ร่วมกินร่วมเล่นจนเติบโตขึ้น ก็ได้ไปเรียนในสำนักอาจารย์ทิศาปาโมกข์เดียวกัน
ดีนะที่เราเรียนมาด้วยกันน่ะ เราจะได้ไม่เหงามีเพื่อน
นั่นนะสิ มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้ คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย
แม้เมื่อจบการศึกษาก็ยังสำเร็จมาพร้อมกัน ได้เวลาเดินทางกลับยังพาราณสีบ้านตนก็พร้อมๆกัน
ถึงบัดนี้พวกเจ้าก็ศึกษาเล่าเรียนวิชาจนจบแล้ว พวกเจ้าจงนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพวิชาพัฒนาบ้านเมืองของพวกเจ้าเถิด
สหายทั้งสองได้แยกทางกันไปใช้ชีวิตที่เขตแบ่งของนครหลวงกับนิคมชนบทเพื่อกลับสู่บ้านเกิดของตน
กาลกันนิสัญญานะเพื่อนว่าจะมาเยี่ยมเราบ้างอะ
เออ เราสัญญา ไปดีมาดีนะเพื่อนเอ๋ย
ฤดูกาลผ่านไปหลายพรรษา เพื่อนของกาลกันนิทำมาค้าขายจนกลายเป็นเศรษฐีตั้งแต่วัยหนุ่มใหญ่ และไม่เคยได้ข่าวของสหายรักแต่อย่างใด
เฮ้อจากกันมาตั้งนาน ทำไมสหายรักของเราถึงไม่มีข่าวคราวอะไรเลยนะ จะอยู่ดีมีสุขอย่างไรบ้างก็ไม่รู้
กระทั่งวันหนึ่ง เศรษฐีผู้นี้ก็ได้เจอกับสหายรักกาลกันนิ
นายขอรับ ข้างนอกบ้านมีคนชื่ออัปมงคลผู้หนึ่งมาหา อ้างว่าเป็นมิตรสหายของนายขอรับ
ให้ดิฉันไล่ไปเลยไหมคะ
ให้เขาเข้ามาเถิด
นี่คือการระกันนี้คนที่ว่าขอรับ
เมื่อแรกเห็นสภาพซอมซ่อของเพื่อนรัก เศรษฐีก็ไม่ได้รังเกียจแต่อย่างใด กลับยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้พบสหายเก่า
โอ้ กาลกันนี้เพื่อนเกลอ จากกันตั้งนานเราไม่ได้ข่าวเจ้าเลย เป็นอย่างไรบ้างเพื่อนเกลอ
เศรษฐีไม่ได้รังเกียจเพื่อนแต่อย่างใด กลับนึกเวทนาและตั้งใจอุปถัมภ์ เพราะสภาพนั้นดูสิ้นไร้ไม้ตอกแล้วจริงๆ
สหายเอ๋ย บัดนี้เราทุกข์ทรมานเหลือเกิน ที่ชนบทนั้นแห้งแล้งเหลือเกิน ไม่ว่าจะปลูกพืชผลเท่าใดก็ไม่ได้ผลเลย
เพื่อนเอ๋ย จงมาทำงานกินอยู่กับเราเถอะ อย่าได้เร่ร่อนลำบากอีกเลย
เศรษฐีทำการเกื้อกูลมิตรซึ่งตกยากอย่างดี ทั้งข้าวของเครื่องกินดื่ม และเสื้อผ้าที่พัก อันเป็นคุณธรรมข้อสงเคราะห์มิตรที่ดี
ขาดเหลือสิ่งใดก็เรียกเอาจากพ่อบ้านของเรานะ อย่าได้เกรงใจ คิดว่าเป็นบ้านของเจ้าเองเถิด
ชิมาปุ๊บก็ได้ดิบได้ดีปั๊บน่ารังเกียจจริงๆ เหม็นสาบคนจน
กาฬกัณณิแม้ตกระกำลำบากมานาน เมื่อสุขสบายก็มิได้ลำพอง กลับช่วยงานในไร่สวนจนมืดค่ำ ถึงได้กินนอนเอาแรงไว้ทำงาน สนองคุณเศรษฐีเช่นนี้ทุกๆวัน
อืม ทำงานเหนื่อยๆ แล้วมากินของอร่อยๆอย่างเนี้ย หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยเรา ที่อยู่ที่นอนก็สบาย สหายเราเนี่ยดูแลเราอย่างดีจริงๆ
แม้ยามหมดงานผลิตสินค้าเกษตรในสวน ก็มักมาช่วยเหลืองานบ้านเป็นการเบาแรงข้าทาสที่เป็นคนแก่และสตรีอยู่เสมอ
สหายท่านเศรษฐีนี่ขยันจริงๆเลย ดูสิ ทำงานตั้งแต่เช้ายังไม่หยุดเลย เราก็พลอยสบายไปด้วย
ทำขยันไปเถอะ ตักน้ำเป็นตุ่มๆให้ได้อย่างนี้ทุกวันก็แล้วกัน หมั่นไส้นักผู้ดีตกยากเนี่ย
เมื่อกาฬกัณณิทำงานหนักเพียงไร เศรษฐีก็ตอบแทนความดีของสหายที่มาเป็นบริวารสมน้ำใจมิได้ดูดายเช่นกัน ด้วยเหตุนี้พ่อบ้านก็บันดาลริษยาขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ
เก็บเบี้ยนี้ไว้เถอะ เราทำงานน่ะ ก็เพื่อจะตอบแทนที่เจ้าได้ดูแลเราเป็นอย่างดี
ไม่เป็นไรหรอก เรายินดีให้ น้ำใจที่ท่านช่วยเหลือเราน่ะ มันมากมายนัก ของเหล่านี้จริงๆแล้วทดแทนไม่ได้ด้วยซ้ำ รับไว้เถิดสหาย
แม้ทำเป็นเล่นตัวไม่ยอมรับสักวันเถอะข้าจะต้องไล่เจ้าไปอยู่ที่อื่นให้ได้
พ่อบ้านได้บันดาลความเกลียดชังกาฬกัณณิมากขึ้นทุกๆวัน จนถึงขั้นทนไม่ไหว เขารวมเอาพรรคพวกซึ่งเป็นคนเก่าแก่ พากันมาร้องขอให้เศรษฐีกระทำเนรเทศกาฬกัณณิออกไปจากบ้าน
ได้โปรดไล่การกันนี้ออกไปเถิด เขาชื่อเป็นอัปมงคลอีกทั้งเคยตกต่ำเขาอาจจะคบหาผู้ร้ายยากจนมาก็ได้นะท่านเศรษฐีทั้งน่ารังเกียจน่ากลัวนายไล่มันไปเถอะ
ทุกคนฟังนะ คนเรานั้นน่ะ แค่เดินร่วมกันเจ็ดก้าวก็นับว่าเป็นมิตร เดินด้วยกันสิบสองก้าวนับเป็นสหาย ถ้าอยู่ร่วมกันถึงเดือนนับว่าเป็นญาติ ยิ่งคนอยู่ร่วมทุกข์สุขกันมานาน เช่นเพื่อนเราคนนี้น่ะ นับได้ว่าเสมอเป็นเองทีเดียว แล้วจะให้เราน่ะ ขับไล่คนที่ยิ่งกว่าญาติของเราคนนี้ไปได้อย่างไร
แต่เขาชื่อเป็นอัปมงคลนะขอรับอาจทำให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับนายท่านนะขอรับ
ความอัปมงคลของชื่อนั้นน่ะ หมู่บัณฑิตผู้เจริญเขาไม่ได้ยึดถือเลย ให้เขาอยู่โดยสวัสดีเถอะ
กาฬกัณณิเมื่อรู้ว่าพ่อบ้านไม่ชอบตนก็เลี่ยงไปทำงานห่างๆวันหนึ่งขณะกำลังเก็บก้อนหินซ่อมกำแพงบ้านอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงคนภายนอกพูดคุยกัน
คืนนี้ต้องคืนนี้สหายเอ๋ยเพราะข้าได้ยินมาว่าเศรษฐีจะออกนอกบ้านทั้งคืนเมื่อนายไม่อยู่บริวารก็ย่อมละทิ้งหน้าที่กันอย่างแน่นอนจากที่เคยเฝ้ายามลาดตระเวนพวกมันก็ต้องแอบหลับกันแน่ๆรับรองพวกเราปล้นกันได้ง่ายๆชัวร์
กาฬกัณณิได้ยินพวกโจรวางแผนกันก็คิดอุบายแก้ไข
เจ้าโจรพวกนี้คิดจะมาปล้นบ้านเศรษฐีสหายเราหรือนี่ไม่ได้การละ เราต้องทำให้บ้านครึกครื้นเหมือนตอนที่เศรษฐีอยู่ต้องจัดเวรยามถืออาวุธให้ครบมือรอไว้
กาฬกัณณินำเรื่องไปหารือพ่อบ้านแม้มิอาจลดทิฐิลงได้ทั้งหมดแต่ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดี
นี่ถือว่าทำเพื่อนายนะท่าน เราจะช่วยเหลือเจ้าก็ได้ เจ้าไปบอกฝ่ายกิจกรรมได้เลย ส่วนอาวุธกับคนเฝ้ายามเนี่ย พี่จะจัดการให้เองน้อง
เมื่อค่ำคืนมาเยือนคฤหาสน์ของเศรษฐีก็ครึกครื้นเหมือนมีงานฉลองซึ่งเจ้าของบ้านจัดขึ้นบ่อยๆกาฬกัณณิเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงทุกอย่างในคืนนี้ เขาชักชวนชายฉกรรจ์ในบ้านถือคบไฟติดอาวุธขึ้นเดินระวังภัยบนกำแพงรั้วคฤหาสน์ตลอดเวลาซึ่งได้ผลดีสมเจตนา
เฮ้ยนี่มันยังไงกันแน่ไหนว่าเศรษฐีไม่อยู่ไงไงถึงมีงานเลี้ยงคืนเคลงอย่างนั้นล่ะ
ข้าว่าเจ้าเนี่ยได้ข่าวมาผิดแน่ๆเลย เศรษฐีคงไม่ได้ออกไปไหนหรอก ไม่งั้นจะมีงานเลี้ยงได้อย่างไรกัน รอดูไปอีกสักพักก่อนเถิด อย่าเพิ่งเข้าไปเลย
จนจันทร์คล้อยต่ำน้ำค้างโรยลงทั่วพื้นบอกเวลาใกล้รุ่งกาฬกัณณิก็ยังไม่ยอมพักผ่อนเขาไม่ได้หยุดผลัดเวรยามเลย
ตรวจเวรยามกันให้ดีล่ะรอให้ฟ้าสางก่อนเถิดตอนนี้ยังไว้ใจไม่ได้หรอกไม่แน่ว่าโจรพวกนั้นน่ะอาจจะยังซุ่มดูอยู่ก็ได้
การเฝ้าเวรยามอย่างดีของกาฬกัณณิได้ส่งผลให้ทรัพย์สินของมิตรผู้มีพระคุณปลอดภัยในเวลาต่อมาคณะโจรก็พากันถอนตัวจากไป
โอ้โห อะไรกันเนี่ย จะขยันเฝ้ายามอะไรกันป่านนั้น จนเช้าแล้วยังไม่นอนอีกอะไรวะ
เฮ้อ งานนี้ชวดอีกตามเคยถอยดีกว่า
เมื่อตะวันสายเศรษฐีก็กลับมาและได้รับการรายงานเรื่องราวโดยละเอียด
กาฬกัณณิทำคุณใหญ่หลวงมิได้เป็นตัวโชคร้ายดังถ้อยคำตามชื่อเลยขอรับ
กระผมผิดไปแล้วขอรับ ต่อไปจะไม่มองคนแต่ภายนอกแล้วขอรับ
พวกเธอจงเชื่อเถิด ขึ้นชื่อว่ามิตร ย่อมเกื้อกูลต่อกันเสมอ แม้มิตรนั้นน่ะจะตกต่ำในฐานะ แต่เมื่อจิตใจร่ำรวยดังนี้ มิตรอย่างเราก็ต้องอนุเคราะห์ให้ทรัพย์เป็นทุนแก่เขายิ่งยิ่งขึ้นไป
<laughs> เขินเลยเราชมกันซะขนาดนี้
ต่อมาเมื่อถึงเวลาอันควรกาฬกัณณิก็ลงทุนทำการค้าในพาราณสีโดยมีมิตรแท้อุปการะจนสิ้นอายุจากกัน ในพุทธกาลสมัย กาลกำนิกำเนิดเป็นพระอานนทเถระ เศรษฐีเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า